สวัสดีครับ ผมโตโร่โคมัสึกับโคมัสึกันดั้ม Channel หลังจากที่เราได้พูดถึงเรื่องของ Super Deform ไปในครั้งที่แล้ว รวมถึงบอกว่าประเภทของ SD Gundam มีแบบไหนกันบ้าง แล้วก็เราได้ review ตัวของ SDBB ไป 4 ตัว คราวนี้คลิปนี้เราจะมาดูการ review เปิดกล่องของ SD อีกแบบหนึ่ง หนึ่งในแบบที่ผมได้เสนอไปแล้วก็คือตัว SD EX กล่องนี้ครับ เป็น TBG-011B เป็น try burning gundam นี่ตัวนี้ ดูแล้วตัว SDEX กล่องนี้มันก็น้ำหนักมันเบาเลยเหมือนกันเนาะ กล่องเล็กกระทัดรัด แต่ว่าไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ Tribute Gundam 011B นะครับ ดูซิว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ผมเองก็ไม่ได้ต่อ SD มา น่าจะนานแล้วครับ ก็ จำไม่ได้แล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง สงสัยจะนานจริงๆ ก็งงเหมือนกันเนาะ ตอนมันออกมาเนี่ย มันมีแค่2ถุงเองก็คือจะมี2แผงใหญ่ กับ1แผงเล็กแล้วก็ตัวเป็น PC จุดหนึ่งเนาะ PE ก็ดูแล้วว่ามันน้อยจริงก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะ ตอนที่เราต่อครั้งแรกมันน้อยอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะคู่มือเป็นแผ่นพับสี นี่ คู่นี้ก็คือจะบอกถึงตัวปกแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ที่ได้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวของเป็นเปลวเพลิงเนาะ เป็นเปลวเพลิง2ชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นเหมือนกับ ลักษณะของเอฟเฟกต์ของม่านเพลิง เวลาเรา ต่อยหรือเราเตะแหวกอากาศเนาะ มันจะมีตัวของม่านตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ นี่ที่ว่าครับเอฟเฟกต์ไว้ใส่ตอนนี้ก็ใส่ที่เท้าเนาะอันนี้ใส่ที่มือ แล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยครับ ตัวของ SDEX กับตัว HD ก็คือหมายความว่าตัว HD เนี่ย อันนี้ในรูปก็คือเป็นตัว i782 เนาะ1:114 เอาตัวของเอฟเฟกต์ที่เป็นเปลวเพลิงเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็เอามาใช้เป็นในลักษณะของเหมือนกับเป็นโซ่ไฟเนาะ ก็สวยดีเนาะ ส่วนตัวนี้ก็มาจากที่ตัว SD นี่ใช้ที่เท้า ตัว 782 ก็เลยใช้ที่มือแทน สวยดีเนาะ ข้างใน มี 1 2 3 3 แผ่นพับด้วยกันเนาะ ไม่ยาก SD สั้นๆเนาะ มาลองกันดูดีกว่า ก็จะมีสี ขาว สีแดง สีเหลือง 3 สี ตัวฟอยล์ จะเป็น ลักษณะของฟอยล์สีน้ำเงินซะเยอะครับ เพราะว่า มันน่าจะแทนส่วนของเป็นผ้าใสมั้ง ที่ขาที่แขนนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นฟอยล์สีน้ำเงิน อันนี้ลายก่อน แล้วก็ติดสติกเกอร์เนาะ ครับก็จะเห็นว่าตัว SDEX เนี่ยก็จะมี ส่วนที่เปลี่ยนไปจาก SDBB ก็คือแขนขาที่ยาวขึ้น ตัวอกและตัวหัวที่เล็กลงทำให้การโพสท่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดูสวยงามและจริงจังมากขึ้น ก็จะถูกใจสายโพสท่าทั้งหลายเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นเอฟเฟกต์ที่เขาแถมมา เราสามารถนำมาใช้กับตัว High Grade ได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมเอา ตัวที่เป็นเหมือนกับไฟที่อยู่ข้างหลังของ try burning gundam มาคล้องต่อกันเป็นเหมือนกับโซ่ไฟทำให้ตัว RX 782 ตัว Scale 1:144 เนี่ยเอามาถือเอามาใช้ action เอามาโพสท่าได้ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกล่องนี้หรือกล่องอื่นของตัว EX เนี่ยสามารถ cross ในลักษณะนี้ได้หมด ซึ่งตัวนี้ก็จะมี อีกจุดหนึ่งก็คือตัวของ เขาเรียกอะไรอะม่านไฟตัวนี้ที่ใส่ในมือของ try burning gundam ซึ่งตัวล็อกของ ตัว SD กับตัว HG เนี่ยมันเท่ากันพอดีเลย สามารถเปลี่ยนใส่กันได้ มือเอามาเปลี่ยนจาก try burning gundam มาเป็นตัว RX 782 ได้ จะเห็นว่ามันก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมากกว่าตัว SDBB เนาะ แล้วก็ผมไม่ได้มีแค่กล่องนี้กล่องเดียว ตอนที่ผมลองซื้อมาต้องพูดว่าลองซื้อนะ ผมซื้อไม่กี่ตัว ผมได้ซื้อตัวของ SDEX อีกกล่องหนึ่งเป็น Death Scythe ในภาคของ Gundam Wing ที่ถือเคียวนั่นแหละครับ ซึ่งคลิปหน้าผมจะเอาตัว Death Scythe เนี่ยมา review unboxing และมาโพสท่าให้ดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับใครชอบไม่ชอบยังไง กดไลค์กด dislike ได้นะครับ คอมเมนต์ทิ้งข้อความต่างๆไว้ผม แล้วก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell all ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโรโคโมสึสวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again?